ขออนุญาตนะครับต้องขอพื้นที่ที่ต้องมารับหนังสือนะครับก็ พวกเรา เครือข่ายรักษาประชาชนพื้นที่ประเทศไทยของทัพไทยก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน นะครับมาสื่อสารไปยังกระทรวงต่างประเทศเรื่องกรณีเขตพิพาทไทยกัมพูชาซึ่งพวกเราคนไทยรับทราบกันดีแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเราไปยื่นหนังสือประท้วงในนามคนไทยที่สถานทูตกัมพูชา นะครับมาที่กระทรวงต่างประเทศครั้งนี้เพราะว่า เข้าใจว่ากระทรวงต่างประเทศยังไม่มีท่าทีอย่างเป็นทางการ นะครับผม ไม่รู้ว่ามีหรือยัง นะครับเพียงแต่ว่า จากรายการ 28 พฤษภาที่ผ่านมายังไม่เห็นท่าทีของรัฐบาลหรือแม้แต่กระทรวงต่างประเทศอย่างเป็นทางการในการที่จะยืนยันว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของประเทศไทยรวมทั้ง กรณีที่ผ่านมาบริเวณไทยกัมพูชาในเขตพื้นที่ทั้งอุบลสุรินทร์ศรีเกษบุรีรัมย์ เป็นเหตุแห่งการที่ กัมพูชาลุกล้ำมาที่ไทยของไทยซึ่งกองทัพสุรบดี ทำหนังสือประท้วงไป ตั้งแต่นาน400 กว่าครั้งนะครับผมว่ามันก็400 ครั้งอยู่แรงเยอะมากนะครับดังนั้นมีเหตุอยู่อย่างเป็นประจำนะครับผมคิดว่ามันถึงคราวที่กระทรวงต่างประเทศจะเป็นเจ้าภาพออกหน้าในการที่จะ ทักท้วงแทนคนไทยทั้งประเทศนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนมาสื่อสารในนามพี่น้องคนไทยเพื่อให้กระทรวงต่างประเทศได้ยืนยันอีกกระทรวงหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เราก็ไปหลายกระทรวงไม่ใช่แค่ไปที่กระทรวงต่างประเทศไปที่กระทรวงกลาโหมนะครับไปสถานทูตกัมพูชานะครับพรุ่งนี้ก็จะยื่นให้กับรัฐบาลในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมาวันนี้เป็นตัวแทนสื่อสารไปยังกระทรวงต่างประเทศก่อนไหนๆก็กระทรวงต่างประเทศเป็นเจ้าภาพในการร่วมแถลงของคำแล้วนะครับดังนั้น กระทรวงต่างประเทศถือว่าเป็น ทางการทูตที่ต้องแสดงออกอย่าง ฉับไวแต่วันนี้มันเหมือนช้าเกินไปนะครับแต่ก็ยังมีเวลาที่ต้องแสดงท่าทีสองก็คือว่า ในการประชุม JBC ที่จะถึง 14 มิถุนายนนี้ผมคิดว่ากระทรวงต่างประเทศก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้องทำข้อมูลเพื่อยืนยันอธิปไตยของไทย นะครับผมว่าหลักของความสงบของทั้งสองประเทศจะเกิดขึ้นอย่างมั่นคงได้ก็คือเราต้องกล้ายืนยันอธิปไตยเสียก่อนถ้าเราเอ็นเอียงไม่กล้าแม้แต่จะยืนยันเนี่ย ฝั่งกัมพูชาเขาก็จะดำเนินการยั่วยุเข้ามาอยู่ต่อเนื่องมันก็จะยิ่งไม่สงบไปใหญ่แต่เรายืนแข็งกร้าว นะครับบนหลักการที่ถูกต้องของอธิปไตยของไทยเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรายืนแข็งตรงนี้ได้มั่นคงตรงนี้ได้ กัมพูชาเองก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาลุกรานไทยไม่กล้าใช้เงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นในการต่อรองกับไทยนะครับดังนั้น14ถ้ามีการประชุมวันที่ 14 มิถุนายนที่ต้องเดินทางไปพนมเปญผมคิดว่า ต่างประเทศด้วยกลาโหมด้วยแล้วก็ความมั่นคงด้วยต้องกล้ายืนยันอธิปไตยของประเทศไทยนะครับขออนุญาตยื่นหนังสือเป็นครั้งครับ
แล้วก็ นำได้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงแล้วก็ให้ฝ่ายการเมือง ครับซึ่งในนี้ก็ได้บรรจุข้อคิดเห็นข้อห่วงกังวลของกับกลุ่มพี่น้องประชาชนไว้แล้วซึ่งจริงพวกเราก็ได้ยืนฟังอยู่ด้วยเช่นกันครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่น้องที่เคารพครับ จะเป็นจดหมายน้อยจะเป็นจดหมายใหญ่ ไม่สำคัญสำคัญที่น้ำหนักของความเป็นคนไทย จดหมายเราอาจจะเป็นจดหมายเล็กๆแต่มันผูกไปด้วยความสำคัญของอธิปไตยของประเทศ นะครับ คือกระทรวงการต่างประเทศไม่เคยถูกตั้งคำถามเลย ไม่เคยแสดงตัวในการที่จะ ปกป้อง อธิปไตยของประเทศ นะครับหลายครั้งที่ออกมาแถลงก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นคำแถลงที่คอยแก้ข่าวแก้ตัวให้กับกัมพูชา กัมพูชาพูดอะไรมากระทรวงต่างประเทศค่อยมาแก้ข่าว มันเป็นเหมือนว่าเราตั้งรับกัมพูชาอย่างต่อเนื่องทั้งที่เรารู้กันทั้งประเทศว่านี่คือกลไกนี่คือเงื่อนไขที่กัมพูชาใช้ออกมาในการปลุกปั่นคนของประเทศตัวเอง ใช้เงื่อนไขทางการเมืองทางความมั่นคงของไทย เป็นเงื่อนไขการเมืองให้กับกัมพูชา ดังนั้นเนี่ย วิธีการทางการพูดมันก็ต้องมีการกล่าวตักเตือนกันบ้าง มันก็ต้องมีการห้ามปรามกันบ้างมันก็ต้องมีการประท้วงกันบ้าง นะครับการยกระดับทางการพูดมีหลายขั้นตอนมีหลายรูปแบบ แต่เหตุที่มันเกิดในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชามันไม่ใช่เพิ่งเกิด กระทรวงต่างประเทศอย่าทำตัวเป็นกระทรวงตั้งรับ ท่านอาจจะทำเป็นการภายใน เป็นการรับระหว่าง องค์กรอาจจะเป็นไปได้ครับ แต่กัมพูชาเขาไม่ได้ทำแบบลับๆนะ เขาบุกเข้ามา 28 พฤษภา เหตุ ปะทะกับทหารไทย 29 พฤษภาเขาทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการมายังรัฐบาลไทย เขาอ้างสิทธิ์ในการประท้วงรัฐบาลไทยก่อนเลยครับในขณะที่เขาข้ามแดนมาปะทะกับเราที่ช่องบก ดังนั้นวิธีทางการพูดของเขา มันเป็นวิธีทางการพูด ที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม ใครก็ต้องรู้เท่าทัน แล้วไม่ใช่ไปประท้วงเงียบๆมันก็ต้องสื่อสารให้คนทั้งโลกให้ ประเทศอื่นเขาได้ทราบเหมือนกันว่าไทยก็ไม่ยอม ถ้าไปเงียบๆมันก็เหมือนว่า ไปเข้าหลังประตูบ้านเขาอะ มันกลายเป็นประท้วงแบบเงียบๆที่สังคมโลกไม่เห็น นี่ให้เกียรติว่าท่านประท้วงนะเผลอๆท่านไม่ทำอะไรด้วยซ้ำไป 28เหตุปะทะกันตอนเช้า29กัมพูชาทำหนังสือประท้วงว่าไทยข้ามแดนไปปะทะในเขตของกัมพูชา มันเป็นไปได้อย่างไรฮะ ไทยยังไม่เคยมีหนังสือประท้วงเลยนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ แถลงการรัฐบาลก็ออกมาอ่อนแอมาก มันกลายเป็นว่ามีแค่กองทัพบกกับประชาชนที่ออกมายืนยันว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของประเทศไทย มันต้องเป็นคำพูดของรัฐบาล อย่างน้อยต้องกระทรวงต่างประเทศในฐานะที่ทำการพูดระหว่างประเทศคุณต้องกล้ายืนยันสิทธิ์ของคนไทยไปยังประเทศกัมพูชาให้ได้ก่อน คุณต้องทำหน้าที่ฉับไวไม่ต้องรอให้พี่น้องประชาชนมาเรียกร้องแบบนี้ ทางการทูตคุณต้องคัดค้านทักท้วง คุณต้องทำหน้าที่เร็วก่อนกว่ากัมพูชา เขาข้ามแดนมาปะทะกันเช้าวันที่28 29เขาประท้วงไทยยังเงียบอยู่เลย เราต้องทำตั้งแต่28 พฤษภาด้วยซ้ำไป ดังนั้นนี่เราไปช้าไปตั้งรับคนไทยถึงไม่มีความมั่นใจ ซึ่งมาสื่อสารกันวันนี้มาบอกกันวันนี้ ทำการยืนยันสิทธิของอธิปไตยของไทยอย่างเป็นทางการ เพราะอนาคตเราไม่รู้ ท่านรัฐมนตรีท่านก็อยู่ไม่ถึงอีก100 ปีพวกผมก็อยู่อีกไม่ถึง100 ปี แต่หลักฐานที่เราได้บันทึกไว้ทางประวัติศาสตร์ครั้งนี้มันจะอยู่ไปตลอดกาลมันไม่สูญหาย ดังนั้นเราต้องรีบบันทึกประวัติศาสตร์ความถูกต้องไว้ ถ้าเราเอ็นเอียงไปไม่ยอมบันทึกประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ต่อไปอนาคตลูกหลานเราก็ไม่มีหลักฐานที่จะมาอ้างอิงได้การบันทึกความถูกต้องทิ้งไว้ให้เป็นประวัติศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญมากอนาคตอีก10 ปี 20 ปีกัมพูชาเขาเปลี่ยนผู้นำเขาอาจจะอ้างเรื่องนี้มายึดแผ่นดินไทยก็ได้ ถ้าเราไม่บันทึกประวัติศาสตร์ถ้าเรารีบบันทึกประวัติศาสตร์ไว้10 ปี 20 ปีข้างหน้า เขาจะอ้างยังไงก็แล้วแต่เราอย่างน้อยก็ยังมีบันทึกในสิ่งที่เราได้ทักท้วงว่าเราไม่เห็นด้วยกับเขา 100% นี่คือสาระสำคัญทางการทูตที่ต้องทิ้งไว้เป็นประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด มันไม่ใช่แบบที่ทักษิณชินวัตรมาบอกมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดตรงนั้นเป็นโนแมนแลนด์ไม่ใช่ นี่คืออธิปไตยระหว่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด มันเป็นหลักการระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ยิ่งเข้าใจผิดแบบที่ทักษิณอ้างก็ต้องยิ่งประท้วงไปใหญ่ อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดกินเวลาผ่านไปจนเป็นการความเข้าใจถูกเคไป ดังนั้น มันไม่มีเหตุผลอื่นที่กระทรวงต่างประเทศจะเงียบขนาดนี้ ไม่มีเหตุผลอื่นที่กระทรวงต่างประเทศต้องมานั่งคอยแก้ข่าวให้กับรัฐบาลกัมพูชา เราเป็นประเทศที่ใหญ่อย่างที่ผมเรียนไป ไม่ได้ดูถูกกัมพูชาเรื่องวัฒนธรรมแต่เรากำลังบอกว่าด้วยประเทศที่อยู่ติดกันเนี่ย เราค่อนข้างมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจทางการเมืองที่ดีกว่าแต่พอที่แผ่ทางมาการเมืองอาจจะเข้ากันก็ได้อันนี้ไม่ทราบ เพียงว่า เรามีน้ำหนักในการที่จะอธิบายมากกว่าที่จะไปคอยแก้ตัวตามกัมพูชา คนที่เป็นหน้าต่างแก้ตัว ได้เร็วที่สุดเนี่ยอย่างน้อยกระทรวงต่างประเทศนี่แหละครับ มันต้องแยกออกระหว่างอธิปไตยกับความมั่นคง ทำความมั่นคงกับเราผมหรือกองทัพเขาก็รับผิดชอบ ไอ้ที่ถอยออกมา200 เมตรที่แถลงกันเมื่อเช้าที่ถูกแทนทองคางเคลมไปเหมือนขายประกันเนี่ยรีบเคลมกันเร็วเหลือเกินเนี่ย มันเป็นยุทธวิธีทางทหารเท่านั้น เขาถอยออกไปก็ลดการเผชิญหน้าระหว่างพื้นที่ชายแดนเป็นยุทธวิธีทางทหาร แต่ที่เขาไม่ได้ถอยเลยในหลักการก็คือเขายืนยันจะเอาพื้นที่ของประเทศไทย เขายืนยันที่จะเอาปราสาทตาเมืองธมวันนี้เขาอธิบายว่าช่องโหว่ยังเป็นของเขา ให้เขาไม่ได้ถอยเลยแม้แต่ก้าวเดียว ดังนั้นไอ้ที่ถอยคือทหารเป็นยุทธวิธี เราต้องยืนหยัดในหลักการให้ได้ ถ้าเรายืนหยัดมั่นคงในหลักการชี้ชัดว่าบริเวณนี้เป็นของเราเขาข้ามแดนมาแล้วก็ผลักดันออกไป ก็แค่นั้นครับ ไอ้แบบนี้มันจะเป็นยุทธวิธีที่สร้างสันติภาพสันติสุขได้อย่างมั่นคงแต่ถ้ายังไม่กล้ายืนยันเขาก็ข้ามเข้ามามายั่วยุอยู่ตลอดเวลาเหตุมันก็จะเกิดอยู่ตลอดเวลาเพราะเราอ่อนแอเราไม่มั่นคงในอธิปไตยไทยแล้ว ถ้าเรามั่นคงกล้าที่จะปักหลักว่าตรงนี้เขตแดนไทยเขาข้ามเข้ามาก็เตือนก็ผลักดันออกไปผลักดันไม่ได้ก็ยิงหัวยิงหัวแค่นั้นแหละ มาครั้งแรกเตือนไปก่อนครั้งที่สองผลักดันมาครั้งที่สามไม่เตือนก็ยิง คุณต้องมั่นคงแบบนี้ไงมันต้องมียกระดับจากเบาไปหาหนักไอ้นี่ไม่รู้จักเขตแดนไทย รัฐบาลก็ no man's land เหมือนไทยไม่มีแผ่นดินอยู่แบบที่พี่ตู่จตุพรบอกเลยแหละ คือเขาต้องกล้าประกาศดิจะเป็น no man's land เขาพูดว่าคือพื้นที่กัมพูชาใครเป็น no man's land อยู่ เท่ากับไปยอมรับโดยปริยายว่าตรงนั้นน่ะเราเสียสิทธิ์ไปแล้ว แต่ถ้าเราประกาศว่าตรงนี้ไม่ใช่ no man's land เป็นพื้นที่ประเทศไทย คุณห้ามเข้ามา อาจจะมีข้อพิพาทกันมันก็จะเป็นธงในการไปเจรจานี่คือธงประเทศไทยว่านี่คือเขตแดนไทยเวลาเจรจาเราก็ไปแสดงสิทธิ์แบบนั้น ไอ้นี่เขาพกมาบอกว่านี่พื้นที่กัมพูชาเราพกไปเจรจาคือ no man's land แค่เนื้อหาที่จะไปคุยเราก็เสียเปรียบแล้ว เพราะฉะนั้นผมเลย อธิบายไป ในการเจรจาเขาถือปืนไปเจรจารัฐบาลไหนถือขวดนมไปเจรจาใครเขาจะฟังอ่ะ เขาถือปืนมาบอกนี่พื้นที่กัมพูชาเขาเอาปืนวางบนโต๊ะแล้วบอกนี่พื้นที่กัมพูชาไทยบอกว่า no man's land แล้วขวดนมวางอยู่บนโต๊ะ มันก็ถูกถีบหน้ากลับมาน่ะดิ แต่ถ้าคุณถือปืนไปเหมือนกันแล้วบอกนี่ของไทยเป็นพื้นที่ไทยมึงลง11 16มาก็ไปใหญ่กว่านั้น มันต้องกล้าแสดงสิทธิ์แบบนี้ต้องกล้าที่จะเป็นการพูดเชิงรุก ไม่ใช่ no man's land no man's land อยู่นั่นน่ะ คุณประกาศพื้นที่ทำเนียบเป็น no man's land ไหมล่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ให้ดูเนี่ยถ้าประกาศเป็น no man's land ทำเนียบน่ะ คุณก็ไม่กล้าเลยนั้นน่ะ แต่เอกภาพทั้งเนื้อหาหลักการกับเอกภาพทางยุทธวิธีทางการทหารมันต้องไปพร้อมกัน ทหารเขาลุกหน้าลุกขึ้นไปขนาดไหนแล้วทหารกัมพูชาถอยไม่ใช่ฝีมือรัฐบาลที่โทรไปประสานงาน คุณแพทองธารคุณเคลมเร็วขายประกันชั้นไหนก็ไม่รู้ เทประกันชายแดนได้แบบหน้าด้านๆ ที่ทหารเขาถอยออกไปเพราะมีการเผชิญหน้ายุทธวิธีทางการทหาร เพราะที่ก่อนหน้านี้กัมพูชาเขาก็ยืนยันเขาไม่ถอยไม่ถอยแต่พอไทยถึงขังแม่ทัพไทย ทั้งสี่เหล่าทัพ ทั้งผู้จัดการทหารสูงสุดทั้งบกเรืออากาศตำรวจเขาแข็งขันเขาเตรียมความพร้อมในการรบ มีการยกระดับมาปิดด่าน มันจึงนำมาสู่การเจรจาในเชิงยุทธวิธีในการถอยไงทำไมการเมืองไม่ทำแบบนี้ ก็ตัวอย่างของทหารที่คุณขึงขังแข็งขันยกระดับการพูดปิดด่านมาทหารเขาก็ถอยเองนี่แทบจะไม่ต้องเจรจาเขาวิ่งจ้นมาขอเจรจา แต่ทางการเมืองไทยกลับไปขอเจรจากับเขาทำตัวเป็นเด็ก ทำตัวไม่เคยชี้นำไม่เคยที่จะเป็นฝ่ายรุกในการเมืองระหว่างประเทศ ต้องรอให้พี่น้องประชาชนมาด่าถึงจะทำงานกันหรือไง ถ้าอยากจะให้ด่าทุกวันก็บอกแบบนั้น จากทำไมลุงเช่มาที่นี่มันแป๊บเดียว ด่าเช้าด่าเย็นด่าเย็นด่าเช้าอย่างนี้ก็ได้ มันต้องด่าก่อนค่อยทำงานทำตัวเป็นเด็กหรือไงที่ให้พ่อแม่มาสั่งสอนก่อน ดังนั้นเนี่ยวันนี้ ทั้งข้อเสนอแนะและเอกสารซึ่งก็จะส่งเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับมีเอกสาร หลักฐานทางการปะทะมากี่ครั้ง แต่ละครั้งวันไหนวันไหนเนี่ย มันถูกยกระดับทางการปะทะมาแล้วเนี่ย400 ครั้งอย่างที่ผมเรียนไปเนี่ยมันเป็นเหตุที่กระทรวงต่างประเทศต้องเรียกทูตกัมพูชามาพูดคุยกันแล้ว มาบอกกันแล้วว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก นิ่งเงียบหาย ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ 28 ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมามันมีเหตุในการประท้วงมา 400 ครั้งแล้วนะ ที่กองทัพบกเขาอธิบายเองว่ามีการทำหนังสือเฉพาะในส่วนที่กองกำลังกองทัพบกเขาทำเนี่ยไป 400 ครั้ง มันไม่ใช่เหตุบังเอิญครั้งสองครั้งนะครับ มันแสดงเจตนาของกัมพูชาเห็นชัดว่าเขาวางแผนมาเป็นยุทธวิธีมีขั้นมีตอน มีการทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพของเขากับการเมืองของเขา แต่ไทยต่างคนต่างทำ กองทัพไปอีกแบบการเมืองไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้หาทางลงไม่เจอกว่าจะเดินทางไปถึงช่องบกได้กว่าจะซื้อตั๋วได้สงสัยไม่มีตังค่าตั๋ว7 วันถึงหาตั๋วเดินทางไปช่องบกได้คุณภูมิธรรม มัน ไปทำงานเชิงลับมากเกินไปนะครับดังนั้นวันนี้พี่น้องก็มากระตุ้นกันอีกพรุ่งนี้นี่ เราก็เข้าร่วมกับพี่สนธิกับอาจารย์ปานเทพ คุณพี่ตู่จตุพรทนายนกเขาแล้วก็พวกเราหลายท่านที่ขึ้นเวทีกันเมื่อ วันเสาร์นี้ก็จะไปร่วมกันพรุ่งนี้เราก็กระทู้รัฐบาลกันต่อ ก็ต้องบอกรัฐบาลว่า วิธีแก้มันเป็นยังไงอย่าทำตัวเคมไว พรุ่งนี้9 โมงเราจะตั้งขบวนจากชมัยมรุเชษฐ์แล้วข้ามไปที่ฝั่งกพร่วมกับทาง พี่สนธิ วันที่ 11เราก็จะไป แพทยสภา ประชุมแพทยสภาวันที่ 12เราไปให้กำลังใจกันก่อนวันที่ 11มีดอกไม้สีขาวดอกกุหลาบสีขาวจากลัคนาทำให้ เยอะเลยนะครับ วันพุธที่ 11เราใส่เสื้อสีขาวกัน ให้มันกลมกลืนกับเสื้อของแพทย์สีขาว นะครับถือดอกไม้กุหลาบดอกกุหลาบสีขาวไปด้วยเช่นกัน นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่น้องนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับขอบคุณครับ